สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในรถอเนกประสงค์สายลุยที่แกร่งที่สุดจากแบรนด์ไทย นั่นคือ Thai Rung Transformer MUV สี่ สไตล์ทหารรถที่ออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจสมบุกสมบัน พร้อมดีไซน์ทรงพลังและความสามารถรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือภารกิจพิเศษในสนาม เราจะพาคุณไปรู้จักกันแบบละเอียดทุกมุม ภายนอก Exterior จุดเด่นแรกของ MUV สี่ คือดีไซน์ภายนอกที่ดุดันทรงพลัง ตัวถังทรงเหลี่ยมให้ความรู้สึกเหมือนรถหุ้มเกราะ ผิวตัวถังสีเขียวทหารด้านมาพร้อมกันชนเหล็กเสริมความแข็งแกร่ง และกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่เน้นความแข็งแรง ไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ Daytime Running Light เพิ่มความทันสมัยในลุคดุดันล้ออัลลอยสีดำด้านพร้อมยางออฟโรดขนาดใหญ่รองรับสภาพถนนทุกรูปแบบ ช่วงล่างยกสูงสามารถลุยน้ำลุยโคลนหรือปีนเขาได้อย่างมั่นใจส่วนหลังคามีราวแร็กให้ใช้งานบรรทุกสัมภาระ และประตูท้ายแบบเปิดคู่มีจุดยึดถังน้ำมันสำรองและยางอะไหล่ติดตั้งมาให้พร้อม ภายใน Interior เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับการออกแบบที่เน้นความทนทานและใช้งานง่าย วัสดุภายในถูกเลือกมาให้สามารถใช้งานในสภาพแวดล้อมหนักๆได้ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังหรือเบาะผ้าทนต่อฝุ่นและโคลน พื้นห้องโดยสารเป็นวัสดุกันน้ำง่ายต่อการทำความสะอาด รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด คนแผงคอนโซลหน้าออกแบบมาให้เรียบง่ายแต่ใช้งานสะดวก พร้อมหน้าจอสัมผัสกลางที่รองรับระบบนำทางบลูทูธและกล้องถอยหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมระบบต่างๆได้ครบจบในพวงมาลัยเดียวช่องแอร์ขนาดใหญ่ช่วยกระจายความเย็นทั่วห้องโดยสาร ซึ่งเหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยที่ร้อนจัดเป็นพิเศษ มีช่องเก็บของช่องชาร์จ ยู เอส บี และปลั๊ก สิบสอง วี ครบถ้วนตามจุดใช้งานจริง สมรรถนะ Performance ด้านสมรรถนะ MUV สี่ ใช้พื้นฐานจากแชสซีแบบ Ladder Frame ที่แข็งแรงทนทานพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดห้า หรือ สามจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งนำมาจากแบรนด์ญี่ปุ่นอย่างโตโยต้าหรืออีซูซุเครื่องยนต์เหล่านี้ขึ้นชื่อในเรื่องความทนและแรงบิดสูง รองรับการใช้งานในพื้นที่ห่างไกลหรือสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์ที่มีโหมดเกียร์ต่ำ Low Gear เหมาะสำหรับลุยทางชันลุยโคลน หรือลุยทรายระบบช่วงล่างใช้โช้คอัพแบบ Heavy Duty และแหนบเสริมความแกร่งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับขนาดและพลังของรถประเภทนี้ ระบบความปลอดภัย Safety Feature MUV สี่ ไม่ได้โดดเด่นแค่เรื่องความแกร่ง แต่ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเช่นกัน มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว ถุงลมนิรภัยคู่หน้า โครงสร้างตัวถังเหล็กกล้าแบบ Full Frame เสริมแรงป้องกันแรงกระแทกกล้องถอยหลัง และเซ็นเซอร์ช่วยจอดมีมาให้ในรุ่นสูง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมพิเศษเพิ่มเติมได้ เช่นกระจกกันกระสุนแผ่นกันกระสุนระบบดับเพลิงอัตโนมัติหรือ จี พี เอส ติดตามตัวเพื่อรองรับภารกิจที่มีความเสี่ยงสูง เข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุดมีให้ครบทุกที่นั่งพร้อมระบบ ไอ เอส โอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ สำหรับที่นั่งเด็ก จุดเด่นพิเศษ Unique Selling Point สิ่งที่ทำให้ MUV สี่ แตกต่างจาก SUV ทั่วไปคือความสามารถในการปรับแต่งได้ตามวัตถุประสงค์ไทยรุ่งเปิดโอกาสให้ลูกค้าสามารถเลือกแบบตัวถังได้หลากหลาย เช่นรุ่นหลังคาแข็ง แบบเปิดประทุน รถพยาบาล รถลำเลียงกำลังพลหรือรถผู้บริหารหุ้มเกราะซึ่งทั้งหมดนี้สามารถปรับแต่งได้ตั้งแต่โรงงาน ผลิตภายในประเทศโดยบริษัทไทยรุ่ง ทำให้ค่าบำรุงรักษาต่ำกว่านำเข้าหรือซ่อมง่ายกว่ารถต่างประเทศ ระบบช่วงล่างและเครื่องยนต์อ้างอิงจากผู้ผลิตญี่ปุ่นซึ่งมีความน่าเชื่อถือสูง และสามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและภารกิจพิเศษ ถือว่าเป็นรถที่ใช้ได้จริงในทุกสถานการณ์ ราคา Price ราคาของ Transformer MUV สี่ เริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และสามารถเพิ่มขึ้นได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทขึ้นอยู่กับระบบขับเคลื่อนชุดแต่งและอุปกรณ์เสริมหากเป็นรุ่นพิเศษที่มีการหุ้มเกราะหรือใช้ในหน่วยกู้ภัยราชการโดยเฉพาะ ราคาสามารถขยับไปถึง สอง ล้านบาทขึ้นไปเมื่อเปรียบเทียบกับรถนำเข้าหรือรถทหารจากต่างประเทศแล้ว MUV สี่ ให้ความคุ้มค่าที่สูงมาก และยังสามารถให้บริการหลังการขายได้ทั่วประเทศ สรุป Conclusion สรุปแล้ว Thai Rung Transformer MUV สี่ Military Style คือยานพาหนะอเนกประสงค์ที่รวมเอาความแข็งแกร่ง ความปลอดภัย และความยืดหยุ่นไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับหน่วยงานราชการหน่วยกู้ภัยเจ้าของกิจการในพื้นที่ห่างไกล หรือผู้ที่ชื่นชอบรถสไตล์ทหารสายลุยอย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่มั่นใจได้ และราคาที่เข้าถึงได้ถือว่า MUV สี่ คือคำตอบของรถสายลุยระดับมืออาชีพจากแบรนด์ไทยอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์สายลุยแบบนี้อีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า